นี่เรามาดูเรื่องราวของชาวพิจิกกันบ้างนะครับ ทุกคนชาวพิจิกในช่วงเดือน มกราคมจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะเรามาดูดาวปีกันก่อนเลย ดาวปีก็ดาวมฤตยู ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ดาวราหูนี่แหละนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ย ยังเล็งลัคนาพิจิกอยู่ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยก็จะทำให้ชาวพิจิกมีชีวิตที่เปลี่ยนอะไรที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำมีโอกาสได้ลองทำใหม่ๆเกิดขึ้น นะจะส่งกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงมุมมองอะไรต่างๆนานานะครับ คนที่ไม่เคยมาทำเกี่ยวกับออนไลน์ก็มีความคิดที่อยากทำคนที่ ไม่เคยที่จะออกเดินทาง นะครับ ต่างบ้านต่างเมืองก็มีความคิดนะครับ ค่อนข้างมีความคิดแปลกแหวกแนวจากที่ผ่านมาด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับ แต่ดาวเขาอยู่นานนะครับ ก็ฟังไปเพลินๆแล้วกันนะครับ ทีนี้ ดูดาวอื่นกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ดาวเสาร์ดาวเสาร์นี้ก็อยู่2 ปีครึ่งนะนี่ก็เลยมาประมาณครึ่งปีแล้ว ดาวเสาร์นี่มาจากภพสหัชชะไปอยู่พันธุนะครับ การติดต่อสื่อสารกับครอบครัวนะครับ การติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้อง ค่อนข้างมีเยอะขึ้นนะครับ สำหรับชาวพิจิกนะ แล้วก็ พันธุไปอยู่ปุตตะ พันธุไปอยู่ปุตตะเนี่ย แล้วถ้าเกิดอ่านจากดาว ที่เขาอยู่เรียงกันแบบนี้ มีโอกาสนะ มีโอกาสชาวพิจิกใครที่แต่งงานแล้ว อยากจะมีบุตรหลานบริวาร มีโอกาสมีทายาทนะครับ มีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวารก็ได้นะครับ หรือไม่ในวัยของคนสร้างเนื้อสร้างตัวนะ มีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านซื้อรถ นะครับ หรือว่าตกแต่งบ้านตกแต่งรถให้มีสภาพดีขึ้น นะครับ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้เงินนะ ดาวปุตตะไปอยู่ในภพเรือนอริ ได้ตำแหน่งราชาโชคนะ อาจจะมีการกู้เงิน มีการใช้เงิน จำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่งต้องกู้นะครับ มีเครดิตนะ ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งเนี้ย เขาแข็งแรงถึงจะเป็นภพอรินะ แต่มีความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีหนี้มีสิน เป็นภาระหนี้สินในช่วงนี้ชาวพิจิกก็สามารถที่จะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะกำลังดาวเขาดี นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวพิจิกในรายปีนะ ทีนี้เรามาดูดาวเดือนกันบ้าง ดาวเดือนก็คือดาว ที่โคจรกันเป็นเดือนๆ เริ่มตั้งแต่ดาวตัวตนของชาวพิจิกเลยนะครับ ดาวตัวตนของชาวพิจิกก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่ในภพการเงินนะครับ นะชาวพิจิกในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยยุ่งอยู่กับการหาเงินนะครับ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มาจากภพกรรมะ นะก็ ทั้งการงานทั้งตัวตนเนี่ยยุ่งอยู่กับการ หาเงินนะเหนื่อยนะอยู่คู่กันเป็นคู่ศัตรูด้วยค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการหาเงินแต่ถามว่าหาได้ไหม หาได้แล้วก็ใช้ไปนะเพราะว่า ดาวเขาอยู่ในภพอริคือ หามาได้ก็เยอะเหมือนกันแต่ก็ใช้จ่ายไปเยอะเหมือนกันนะด้วยภาระที่ชาวพิจิกมีอยู่ นะครับในช่วงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูความรักกันบ้าง นะการงานการเงินเนี่ย มันยังพอไปได้อยู่นะได้มาก็ใช้ไปนะครับ การเงินอีกเรื่องนึงนะที่พี่ตี๋มองดูแล้วมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะก็คือเรื่องทรัพย์สินมรดกนะครับดาวพุธนะอยู่ใน มาร่วมกับลัคนาอยู่คู่กับดาวศุกร์นะดาวศุกร์ก็คือดาวเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก แล้วก็ดาวศุกร์มาจากภพเรือนวินาศ นะครับ มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะ ได้ทรัพย์สมบัติ นะที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองของเรา นะ เพราะว่าดาวพุธอีกภพหนึ่งเนี่ยมาจากภพเรือนลาภะนะชาวพิจิก เกี่ยวกับทรัพย์สมบัตินะมรดกเก่าๆนะครับ หรือไม่ก็ คู่ครองคนรักเจ็บไข้ได้ป่วย นะแล้วก็เราต้องเป็นคนกลางที่จะคอยดำเนินเรื่องนะเพราะตัวเราเนี่ยไปอยู่ในภพการเงิน แล้วก็ คนรักคู่ครองของเราอ่ะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยดาวเขาค่อนข้างที่จะเป็นมีคุณภาพอ่อนแอนะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราก็ต้องคอยดูแลช่วยเหลือก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ การดูแลครั้งนี้นะหรือไม่คนรักคู่ครองนะครับอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะแต่เขาอาจจะไม่สะดวกในการกระทำเราก็ต้องไปคอยช่วยเหลือเขาแล้วก็การกระทำครั้งนี้ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารญาติมีการเดินทางนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผ่านไปได้ดีนะแต่มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน นะครับเพราะว่าดาวเขาอยู่ในภพเรือนอริ นะอาจจะต้องมีการ ลงทุนนิดๆหน่อยๆนะ ลงทุนบ้างเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ ของมรดกตกทอดนั้นกลับมานะครับ อันเนี้ยก็เป็นภาพรวมของชาว พิจิกนะครับ ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวพิจิกค่อนข้างเหนื่อยนะแต่ว่าเหนื่อยแล้วมันมีโอกาส ได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคือไม่ให้เหนื่อยเปล่านะก็ ดูดวงให้สนุกนะครับฟังกันเพลินๆนะอะไรดีก็รับไว้อะไรที่มันรู้สึกเหนื่อยๆก็ เอามาแก้ไขปรับปรุงให้กับตัวเองนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะครับสวัสดีครับ